สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่มีใครกังวลบ้างไหมคะว่าเบอร์ที่โทรมาเนี่ยเป็นเบอร์มิจฉาชีพหรือเปล่าเพราะว่าโทรมาเยอะมากเหลือเกินนะคะ วันนี้ทิวลิปมีแอปพลิเคชันหนึ่งมาแนะนำค่ะ เป็นแอปที่จะทำให้เรารู้เลยทันทีว่าเบอร์ที่โทรมาเนี่ยเป็นเบอร์ของใครนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เมมเบอร์นั้นเอาไว้ในเครื่องก็ตามค่ะ แอปนี้นะคะมีชื่อว่า Whoscall ค่ะ เป็นแอปที่จะช่วยให้เราบล็อกเบอร์กวนใจและทำให้เรารู้ทันมิจฉาชีพนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ในฐานข้อมูลถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านเบอร์ค่ะทำให้ระบบเนี่ยสามารถตรวจสอบหมายเลขโทรเข้า และแจ้งให้ผู้ใช้ทราบก่อนที่จะรับสาย ว่าเบอร์ที่โทรเข้ามาเนี่ยเป็นเบอร์ของใคร อย่างนี้เราก็ตัดสินใจได้ทันทีนะคะ ว่าจะรับสายหรือว่าบล็อกเบอร์นี้ไปเลย วิธีการใช้ก็ง่ายมากนะคะ แค่ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Whoscall มาจาก Play Store หรือว่า App Store ค่ะ ถ้าเราต้องการตรวจสอบว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ของใครก็ให้เข้าไปที่ช่องค้นหา อย่างทิวลิปเนี่ยลองเช็คเบอร์แปลกที่โทรเข้ามานะคะ ปรากฏว่าเป็นเบอร์ที่น่าสงสัยค่ะ หรือว่าเบอร์ไหนที่โทรเข้ามาแล้วเป็นมิจฉาชีพ แต่ว่ายังไม่มีขึ้นในระบบ เราก็สามารถเข้าไปรายงานได้เช่นกันนะคะ ว่าเบอร์นี้คือเบอร์สแปม เป็นเบอร์ที่น่าสงสัยนั่นเองค่ะ อย่างน้อยนะคะแอปนี้ก็ช่วยป้องกันไปอีกขั้นหนึ่งค่ะพ่อพ่อแม่แม่คนไหนนะคะ ที่ลองใช้ Whoscall แล้วเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมมาแชร์กันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพจเชื่อหนูสิเอาไว้เลยค่ะ จะได้รู้เท่าทันเทคโนโลยีและไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะ